สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนเปลี่ยนคลัตช์มีโอฟีโน่นะครับ แต่ว่าอันนี้เราได้ทำการรื้อนะครับ เราจะมาบอกวิธีนะครับว่าทำยังไงบ้างนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ มันจะมีน็อตยึดอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ ให้เราทำการ หมุนน็อตยึดตรงนี้ออกนะครับ นี่ครับเป็น เครื่องมือที่เราทำขึ้นมานะครับ ใช้ยึดนะครับ เผื่อเป็นแนวทางสำหรับใครหลายๆคนนะครับ แล้วก็พอเราหมุนน็อตออกเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ ดึงออกมาเลยนะครับ แล้วก็ ดึงออกมาเลยนะครับ แต่ว่าอันนี้สำหรับถ้าใครไม่มีบล็อกนะครับ เราใช้เป็น ไขควงตัวนี้นะครับ เป็นไขควงตัวนี้ตอกออกเลยนะครับ นี้เราได้ทำการตอกออกแล้วนะครับ นี่ ก็ยกออกมา เปลี่ยนได้เลยนะครับ มันหลุดเลยครับ นี่ แล้วก็ทำการแกะกิ๊บตรงนี้ออกได้เลยนะครับ แกะกิ๊บยึดออกได้เลย แล้วก็เอาผ้าคลัตช์ตัวใหม่ใส่เข้าไปแทนนะครับ แล้วก็ทำการใส่สปริงนะครับ ใส่สปริงกลับนะครับ พอดีว่าเมื่อกี้เราถอดสปริงออกแล้วนะครับ มันเลยไม่มีสปริงครับ แล้วก็ใส่สปริงกลับนะครับ แล้วก็ ใส่พอเราเปลี่ยนแผ่นคลัตช์เสร็จแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็ทำการประกอบกลับเหมือนเดิมเลยนะครับ แต่ว่ามันจะมีสปริงนะครับให้เรา ใช้เท้าแล้วนะครับ ช่วยกดลงไปนะครับ เพราะว่าสปริงมันจะแข็งครับ พอกดเสร็จปุ๊บ พอเรายึดได้แล้วใช่ไหมครับ ก็สามารถใช้น็อตที่เราต่อออกมานะครับ ประกบเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ มันสามารถตอกออกได้เลยครับ มันไม่แน่นนะครับ นี่ครับ เป็นรอยต่อออกเมื่อกี้นะครับ ต่อออกเลยได้เลยนะครับ ต่อออกเสร็จปุ๊บ แต่ว่าระวังสปริงมัน นะครับ เผื่อมันเด้งออกมาแรงนะครับ ให้ระวังด้วยนะครับ ครับ ถ้าถูกใจหรือชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ครับ ก็นี่นะครับ